สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมวัชเรสครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมแนวใหม่ๆบ้างนะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่น Spooky House หรือบ้านของ Spooky เองนั่นเอง คือเกมผีที่เห็นว่ากันว่าเป็นผีที่น่ากลัวที่สุดในโลก แต่ว่าน่ารักที่สุดในโลกด้วย มันยังไงของมันวะ เออ ไม่รู้อะเราลองไปเล่นกันเลย จะรอดไหมเนี่ยวันนี้ <laughs> Arrow key Look mouse activate E โอเคนะครับ เราอยู่ในบ้าน
Hello, I am Spooky.
Hello สวัสดี ฉันคือสปุกกี้ สัตว์ไม่ใช่นะครับ เรามีหลอด มานา
And this is my home.
และนี่คือบ้านของฉัน
Can you, humble player,
นี่คุณ สามารถผ่านไปได้
make it through a thousand rooms?
มี
Can you find what lies at the end?
มากกว่า ร้อยประตู
Or is there even an end?
คือมันจะ มีอ๋อพันประตูอ่าพันประตูนะครับ
Because I, I don't really know.
คือมันจะ มีต้องผ่านไปทั้งหมดพันประตูถึงจะไอสัตว์
Anyway, just, just go.
เป็นห้อง ไม่มีอะไรหรอกไปไปไป
พันประตูแต่
อุ้ยเหี้ยอุ้ยเดิน โอเค เออ
พันประตูแต่ แค่ร้อยประตู
เนาะ
ก็อยู่แค่ร้อยประตู
เอาเอาทางนี้ครับ ไอสัตว์ มืดชิบหาย โอ้โอ้โอ้ โอเคครับ โอเค ไม่มีอะไรครับไอสัตว์กูเสียว ห่างจอนะห่างจอ ใจเย็นๆ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรตั้งใจไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรหรอก
ไม่ได้มี
หลังๆนี่แหละเสียวไอ้เหี้ย
ประมาณสามสิบห้อง
ไอสัตว์กูห่างจอตั้งแต่สิบห้องแรกเลย โคตรเหี้ย
ประมาณสามสิบห้องที่หลัง มันมันจะมีตัวตาม
อุ้ยเหี้ยแล้วอยู่ในห้องไหนละอยู่มีภาพด้วยภาพ
ไม่มีอะไร
ทำอะไรไม่ได้ สิบห้าห้องแล้วครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ สิบห้าห้องแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะตอนนี้ไม่มีอะไรนะครับโอ้โห กูดิลุ้นแทบเยี่ยวเล็ด โอ้โหว้าย อ่าเออ damage โอ้โห เหงื่อ เหงื่อ โอ้โห อืม ไม่กล้าเดินแล้ว อะไรแป๊บแป๊บ
เดี๋ยวแล้วไม่น่ากลัวน่ากลัว
ไอสัตว์โอเคประตูนี้ยี่สิบเอ็ดห้องแล้วท่านผู้ชมครับ โอเคไม่มีอะไรครับ ว้าย สัตว์เสียงบางอย่างแม่งน่ากลัว ไอ้เหี้ยขอห้าสิบห้องพอวันนี้ไปไอสัตว์
ร้อย
โอ้ขนลุกเลย
ร้อย
โอ้โห
ร้อยห้องมันที่หยุดพักไง
โอเค โอ้ย
ตรงนี้มันเติมได้จะมีอันหนึ่ง
แน่ไม่ได้เอ็ม ฮึบโอ้โหไม่มีครับโอ้โหไปยังโอ้ยห้องแม่งน่ากลัว อุ้ยอุ้ยไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มีโอ้โหไม่มีครับ มีไหมไม่มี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  แมวแมวหน้าอ่าสามสิบห้องครับผมโอ้โห โอ้โห หลังตรงเลยหลังตรงเลย สามสิบสองห้อง สามสิบสองห้อง โอเคไม่มีครับ อุ้ย
ถ้ามันจะมีอันนั้นอ่ะ
โอเคครับเรานั่งพักก่อน มันน่ากลัวแล้วนะมัน โอเคครับไม่มีครับสามสิบห้าห้องครับอะไรเนี่ย มีเทียนด้วย โอ้มันก็แค่ทางยาวๆไม่มีอะไรไม่มีอะไรน่ากลัวเลย <laughs> ไม่มีเลยไอสัตว์
ถ้ามีตัวถ้ามีตัวหนังสือขึ้นแสดงว่ามันมันมัน
ไม่มีครับไม่มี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 โอเคครับผ่านครับสี่สิบห้องครับท่านผู้ชมครับโอ้โห ดักหน้ากูเลยโอ้โหไอสัตว์ ไม่มีฮะ ค่อยๆครับ อ๋อไม่มีครับ โอ้โห ดักขนาดนี้ โอเคไม่มีครับ โอ้ ห้องสีม่วงไอ้เหี้ยไม่
ถ้าห้องใหญ่ๆอ่ะใหญ่มากๆ
โอ้ frame rate กระตุก โอ้แหลกแหลก สี่สิบห้าแล้วครับท่านผู้ชมครับสี่สิบหกครับ ยังไงครับยังไงยังไงสิบจะเข้าห้าสิบแล้วครับจะครบห้าสิบแล้วไปต่อโอ้เสียวโอ้โห โอ้โหไอ้สัส โอ้โหสี่สิบเก้าครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมโอ้โห มึงให้กูผ่านไปดีๆเถอะเออโอเคครับ save ครับโอ้โหโอ้โห
save save ตรงนั้น
โอ้โห โอ้ย ขนลุก ขนลุกครับท่านผู้ชม <laughs> ไอสัตว์ save ก่อน โอเคเกม save โอเคครับอืม at first อืมตอนแรกมันก็ดูเหมือนน่ารักนะที่แห่งนี้แต่ว่ามันก็ แต่พออยู่ไปนานๆมันก็แบบ ดูแบบเงียบๆรู้สึกเหมือนมีคนมองอยู่
โอเค
มันไม่โรแมนติกซะเลยกูก็ไม่โรแมนติกกับมึงไอสัตว์โอเคครับสวัสดีครับ
เฟิร์ส
ก็ ค่าสิบห้องแรกก่อนนะครับไม่ไหว โคตรน่ากลัว โอ้โหโคตรเหี้ยแม่งแม่งคือแบบ มันน่ารักก็จริงแต่มันก็น่ากลัวนะ โอเคครับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนี่เหงื่อตกซกๆเลย นะครับเจอกัน part สองครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ